สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาย้ายกระถางชวนชมนะคะ ซึ่งกระถางนี้ก็ ผ่านการตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นทรงพุ่มนะคะ แล้วก็ นอกจากเราจะย้ายตำแหน่งแล้ว เราก็จะดึงต้นขึ้นมาจากกระถางนะคะ เพื่อที่จะยกโขดนะคะ เพื่อให้ตัวอะไรนะคะ ตัวโขดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการย้ายตำแหน่งพอดีว่าปลูกน้องตรงรางน้ำพอดีนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ต้นก่อนหน้านี้ที่อยู่คู่กันเน่าไปแล้วต้นหนึ่งย้ายไม่ทัน อันนี้เราก็จะ ดึงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายส่วนรากฝอยๆนี้ทำยังไงคะ
ตัดแต่งครับ
ตัดแต่งรากนะคะ ตัดแต่งเลยไหมคะ
ครับตัดออกบ้างเลย
มันก็จะทำให้น้องแบบนี้จะไม่ตายใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ตายครับ
แล้วก็จะทำให้ตัว นี้นะคะ ตัวโขดใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเราตัดกิ่งออกไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดใหม่กำลังงอกขึ้นมานะคะ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งเลย อันนี้นอกจากเราจะได้ปลูกยกโขดแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะย้ายกระถางได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากว่า กระถางใหญ่มากนะคะ ดูนะคะทุกคน อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ พอดีถ่ายกลางแจ้งนะคะ
ยกก่อนครับ
นะคะ ให้ดูอันนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งนะคะ ยอดใหม่กำลังมาเลย ไม่ได้ฉีดล้างรากนะคะ แค่ตัดแต่งแล้วก็จะเอาลงปลูกเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ ถ้าล้างรากมันจะนาน มันต้องทิ้งไว้หลายวัน
แล้วก็แผลชื้นอีกอาจจะเน่าได้
ก็ทีด่วนด้วยฮะเวลาน้อย
อันนี้แผลไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะเอาปลูกได้เลยนะคะ กล้องก็อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ พอดีกลางแจ้งเลยค่ะ
จะเอาดิน ที่รู ก็ดินลง
วางลงเลยนะคะ เราก็วางไว้ลอยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ลอยเลยครับ
เราก็ทิ้งไว้กลางแจ้งเลยนะคะ ต้นก่อนใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ปรากฏว่าอยู่ตรงรางน้ำฝนแล้วก็ย้ายไม่ทันนะคะ มันเน่าตรงกลางแล้วก็ด้วยความที่ต้นใหญ่มากมองไม่เห็น ก็เลยกู้ชีพไม่ทันนะคะ อันนี้ต้นนี้แข็งแรงดี
เดี๋ยวเอาดินมาลง
เติมดินนะคะ อันนี้ก็เป็นดินปลูกทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะยังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากอาจจะเน่าได้
ค่อยหาเวลามาแต่งรากอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนรากข้างบนนี้ก็เดี๋ยวสามารถตัดแต่งได้ทีหลังอีกใช่ไหมคะ
ได้
พอดีช่วงนี้ฝนตกค่อนข้าง จะบ่อยนะคะ ก็เลยจะเอาวางทิ้งไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว่
คู กับต้นที่เราได้เสียบยอดไว้
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
คู่นี้เป็นต้นที่เราเสียบยอดนะคะ ก็
จะมีหลากหลายสี
ในหนึ่ง ต้นนี้ก็จะมีหลากหลายสี ซึ่งต้นนี้เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงก็ จะมาหาพันธุ์ดีๆนะคะ มาตัด ต่อยอดเสียบยอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชมพูกลีบซ้อนนะคะ อันนี้นะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็น
กลีบซ้อนแดงกลีบซ้อน
สีแดงนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีครีม แต่พอดีน้องโดนฝนนะคะ ก็จะ มองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือตัวต้นแม่มันจะเป็นดอกสีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่หรือเปล่าเอ่ย
ตัวนี้ หัก
ว่าอันนี้เสียบยอดเหมือนกัน
ไอ้ตัว เสียบยอด
เพราะว่ามีแผลอยู่ตรงนู้น อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสีดอกของต้นแม่มันจริงๆนะคะก็อันนี้พอดีโดนฝุ่นนะคะดอก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่เสียบยอดนะคะก็จะเป็นสีชมพูดอกใหญ่นะคะแล้วก็เป็นกลีบซ้อนนะคะ อันนี้ แผลติดดีละมองแทบไม่เห็นเลยนะคะ นี่ตรงนี้ ก็เราก็จะได้ชวนชมที่หนึ่งต้นมีหลากหลายสีนะคะซึ่งหน้าบ้านก็จะมีเช่นกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีสีแดง แล้วก็ สีขาวนะคะอยู่ในต้นเดียวกันนะคะก็เกิดจากการที่เรามาเสียบยอดนั่นเองนะคะซึ่งวิธีการเสียบยอดก็เราได้ลง ให้ชมวิธีการไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ